สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ วันนี้ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกกันนะคะ แต่พอตื่นเช้ามาฝนไม่ตก ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะคะ คือต้องไปดูน้องเห็ดจ๋าก่อนนะคะ แล้วถึงจะไปซื้อของอะค่ะ ตอนแรกก็จะพากันไปซื้อของนะคะ เพราะดูว่าฝนเหมือนมันตกทั้งวันนะคะ แต่เห็นไหมคะ ฝนเขาเข้าใจค่ะ เขาก็เลยหยุดให้แป๊บนึงค่ะ เราก็จะไปกันแล้วนะคะ นี่ตอนนี้นี่ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ดูบรรยากาศฝั่งกันโน้นนะคะ มืดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ป่าที่ยังมาเก็บทุกครั้งนะคะ เขาเริ่มเปลี่ยนสีแบบสวยงามแล้วนะคะ นี่แหละค่ะยังจะถ่ายให้ดูก่อนนะคะ อากาศเย็นดีนะคะ วันนี้นี่ ส่วนอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นนี่แหละค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีสวยนะคะ เมื่อกี้ตอนที่นั่งรถมานี่คืออย่างสวยเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ไปกันแล้วค่ะ เริ่มหาเห็ดกันดีกว่า น้องเห็ดจ๋ารอเอี้ยงอยู่ เดินมากันพักหนึ่งนะคะ มานานแล้วค่ะ แล้วมาเจอก็เจอเป็นเห็ดที่ดอกแก่ๆนะคะ โอ้ยตายแล้ว จะได้ไหมคะวันนี้นี่ เหมือนน้องเห็ดเขายังไม่เกิดเลยนะคะเฮ้ยหรือว่าเขาจะหมดฤดูกาลคะอันนี้เห็ดอะไรเอ่ย ไม่มั่นใจค่ะ ก็จะไม่เอานะคะ ปกติเดินมาถึงครึ่งป่านี่คือเราจะเจอแล้วนะคะ สักดอกสองดอกพอแบบว่า เรียกขวัญและกำลังใจนะคะ แต่ตอนนี้ไอ้ดอกสองดอกเองนี่ก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะคะ นี่หาไม่เจอค่ะ ไปหาต่อก่อนนะคะ นี่ค่ะ มาถึงก็มาเห็นนะคะ เป็นสายธารน้ำไหลเลยนะคะ ทางเดินนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคือเห็นไหมคะ เป็นน้ำตกธรรมชาติเลยนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ คือ หาเห็ดยังไม่เจอก็เลยมาเจอน้ำตกก็ถ่ายก่อนนั่นนะคะ แล้วแกก็เดินมาเจอเห็ดนะคะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ ดอกใหญ่ๆค่ะ ยังจะดูก่อนนะคะ ว่าขามันเป็นยังไง ขาเขาก็ อุ้ยไม่ใช่หรอกค่ะ น่าจะเป็นเห็ดใจเบื่อเนี่ยแหละค่ะ เราต้องจัดการให้เขานี่ก่อนใช่ไหมคะ โอ้ยค่ะเสียดายนะคะเขาเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ หมวกส้ม เกิดนานแล้วนะคะ ขาลายยังก็เลยคิดว่าใช่นะคะ โอ้ยตายแล้วค่ะ ไม่มาวันธรรมดานี้ ไม่ได้มาแต่ว่าที่นี่คือมาเจออย่างนี้ก็เสียดายแย่เลยนะคะนี่ เธออยู่ไหนจ้าน้องเห็ดออกมาแล้ว ต้องมองหาต่อไปก่อนค่ะ ค่ะยังเดินขึ้นมาเรื่อยๆตรงที่เคยมานะคะ เดินขึ้นมาดูค่ะ ก็เจอคันเตเล่อยู่แถวนี้นะคะ นี่แหละค่ะ นี่อีกหน่อยหนึ่งเอ็งก็จะเก็บนะคะ เดี๋ยวยังขอดูไปก่อน เผื่อได้เห็ดผึ้งหวาน อันนั้นไม่น่าจะใช่หรอกค่ะ ที่เห็นอยู่ไกลๆน่าจะเป็นเห็ดไตเบื่อ ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่แถบนี้ยังไม่เคยเดินขึ้นมาสักเท่าไหร่นะคะ ยังขอดูก่อนนะคะ ยังจะกลับมา ยังพาไปเลาะก่อนค่ะ ว่ามีเพิ่มอีกไหม มันจะมีแต่เป็น เห็ดที่คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ ซึ่งเราก็กินไม่ได้ แต่ก็ไม่แน่หรอกค่ะไหนๆก็ขึ้นมาเส้นนี้แล้ว เดี๋ยวไปดูให้ทั่วถึงก่อนค่อยกลับมาเก็บดีกว่านะคะ ไปกันค่ะ เดินสำรวจไปกับเอี้ยง แกอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เห็นไหมคะ นานแล้ว พูดแล้วมันก็เจ็บใจนะคะ เจอเห็ดที่มันนานๆแล้วนี่ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะคะ อย่างนี้น่าจะขึ้นนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันดีขนาดนี้ยังไม่ เห็ดยังไม่เกิดอะค่ะ อันนี้ตรงไหนนะเนี่ยยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ยังจะเดินลงไปทางเก่านั่นแหละค่ะ ยังมองก่อนว่ามันมีไหม ต้องเพ่งดีๆนะคะ เหมือนนะคะ เหมือนหลอกให้เอี้ยงดีใจนะคะ เอี้ยงแวะไปดูก่อนนะคะไปะ เอี้ยงคิดว่าเอี้ยงเจอนะคะ จะเป็นเห็ดอะไรเอี้ยงก็ไม่แน่ใจนะคะ โอ้ย เห็นไหมคะ <laughs> เขาเกิดนานแล้วค่ะ เอี้ยงดูก่อนนะคะ รู้สึกว่าเขาจะได้นะคะ ได้เฉยเลยนะคะนี่ เกิดนานแล้วแต่ว่าขาเขาไม่เสีย เอาค่ะ เอาก็เอานะคะ ดอกหนึ่ง เอาเลิกเอาชัยก่อนไปดูข้างบนนู่นต่อไป อุ๊ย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 ได้แล้วค่ะดอกหนึ่ง เดินขึ้นมาได้แล้ว น้องเขาน่ารักมากเลยนะคะ รอดล่มรอดตายนะคะ ภาษาบ้านเฮา <laughs> เอาก็เอาค่ะ รอดล่มรอดตายนะคะ เอาหมดละค่ะ อย่าง ที่ยังขึ้นมาเจอนี่เก็บหมดนะคะ ดอกนึง แล้วเดินมาได้ ไกลนะคะ ก็เจอแล้วค่ะว่า เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มนะคะ โอ้ยเกิดทักทีนะคะ อันนี้อันนึง อีกอันนึงทำไมเขานอนหงายท้องอะคะนั่น โอ้ยนี่แหละค่ะ ของแซ่บของเอี้ยงอ๋อไม่ใช่เขาไม่ได้หงายท้องค่ะ เขาเกิดอยู่ตรงนั้นเอง <laughs> เจอแล้วค่ะ เห็ดผึ้งหมวกส้มที่เอี้ยงคอย ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ไหมเห็นไหมคะพอเขาอยู่ข้างนอกเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะดำๆไม่เป็นไรค่ะ เอี้ยงกินได้ นี่นะคะ ก็อีกดอกหนึ่งเพราะตรงนี้เป็นแหล่งของเขาเลยนะคะ <laughs> ใครยังชั่วค่ะ ถึงจะมีอะไรมากินเอี้ยงก็เอานะคะ บางทีก็เอาไปแล้วก็ค่อยไปทิ้งนะคะ เขาเกิดให้แล้วไม่เก็บก็ไม่ได้นะคะ แต่เอี้ยงตัดขาก่อนนะคะ โอ้ขาเขาก็มีเจ้าบ้านนะคะ ขนาดเป็นนี้เขาก็ยังมีเจ้าบ้านนะคะ ได้แค่นี้ละค่ะ เห็นไหมคะ นานๆไปเขาก็สีจะเริ่มจางแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ หากันต่อค่ะ ยังคิดว่าอยู่แถวๆนี้ละค่ะ มองไปมองมาก็ได้จนได้นะคะ เห็ดผึ้งหวานเอี้ยง ออกแล้ว นี่แหละค่ะกำลังตะมุตะมิโอ้ยขาวน่ารักมากเลย <laughs> เห็นไหมคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ดอกหนึ่งนะคะ อยู่ไม่ไกลกันนะคะ โอ้ยดูขาเขานะคะ ดูขาเขานะคะสะออนไหมคะ สะออนสะออนตรงขาเขานี่แหละค่ะ โอ้ เดี๋ยวยังไปดูก่อนนะคะ ว่าขาเขาจะเสียหายน้อยหรือมากสักเท่าไหร่นะคะ ดูค่ะดู ยังคิดว่ายังเจอเห็ด มันปูอยู่นะคะ นี่แหละค่ะเขายังเกิดอยู่นะคะ ในแถบที่เอี้ยงมา เดี๋ยวเอี้ยงเข้าไปเก็บก่อนนะคะ ดอกหนึ่งก็จะเก็บค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ฝนก็ตกลินลินนะคะ แต่เอี้ยงก็ยังหาเห็ดต่อไปค่ะ เพราะว่ามาเจอ นี่แล้วค่ะน้องเห็ดซุปปิโลนะคะ ที่บอกว่าอร่อยอร่อยนะคะ ลักษณะก็จะคล้ายกับเห็ดหูหนูบ้านเราจริงๆนะคะ แต่ว่า เขาออกเป็นดอกเป็นดอกดอกอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเก็บง่ายเลยนะคะ ดอกใหญ่ใหญ่ค่ะ ที่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่เก็บไปนะคะ ยังปล่อยให้เขาโตก่อน พอมาถึงอาทิตย์นี้อ่ะฮะ เก็บเลยสิคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าของเขาจริงแหละค่ะเขาเป็นขาเหลืองนะคะ แล้วเราก็เดินมาถึงที่ที่ตรงเอี้ยง บอกว่าจะมาเก็บอาทิตย์นี้นะคะทำไมเห็ดเขาเกิดน้อยจังเลยคะ จะบอกว่ามีคนมาเก็บ ก็ ไม่น่านะคะ นู่นนะคะเอี้ยงจะไปเก็บที่เห็นอยู่นั่นแหละค่ะ ไอ้นี้ ทำไมเขาเพิ่งโตเองคะใช่หรือเปล่าคะ ดูก่อน อันนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ ดูจากลักษณะเห็ดแล้วน่าจะตายเบื่อนะคะ <laughs> น่าจะเป็นเห็ดคู่ขนานนะคะ ถ้าซุปปิโลจริงๆเขาก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะไม่ใช่เป็นเห็ดอย่างนั้นนะคะ นี่แหละค่ะถ้าพื้นที่ที่เขาจะเกิด เกิดน้อยจังเลยค่ะเอี้ยงก็ว่าเอี้ยงจับจองไว้หลายพื้นที่อยู่นะคะทำไมมีนิดเดียวคะนี่ ก็ยังดีค่ะดีกว่าไม่ได้เลย เก็บก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ ก็ไม่ห่างกันมากหรอกค่ะ อันที่ ภาษาบ้านเราก็คือจ่งไว้ให้เขาโตนะคะ แล้วก็จะกลับมาเก็บ <coughs> ซึ่งยังก็ทำบ่อยนะคะ นี่แหละค่ะ ตัดขาง่ายง่ายนะคะ นี่ ก็จะดูไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเขาจะมีอยู่นะคะ แต่ว่าต้อง เขายังดอกไม่ใหญ่มากอะค่ะ ต้องมองดีๆนะคะ เดี๋ยวยังมองกันตรงแถวนี้ก่อนนะคะ น่าจะมีอยู่หรอกค่ะ ตอนนี้เหมือนจะเจอดอกเห็ดเหลืองมันปูเห็ดคันเตเล่นะคะ เขาทะลุขึ้นมาอีกแล้วค่ะ คือเหมือนจะหาไม่ยากนะคะ ตอนนี้บางที ก็งงอยู่ค่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาได้น้ำฝนเต็มที่แล้วเขาก็เลยแบบ เจริญ ทะลุขึ้นมาให้เลยค่ะ ไม่ต้องให้เราแบบไปไอ้นี่ ได้สี่ดอกนู่นนะคะ แล้ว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 ยังว่าต้องอยู่แถวนี้แหละค่ะที่มองเห็นขึ้นไปแบบอย่างง่ายดายเลยนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะพาเดินไปดูนะคะ ยังขอตัดขาเห็ดก่อน ค่ะ โอ้ดอกซุปปิโลมีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ แต่หายากมากเลยนะคะ ว่าสีมันเป็นสีน้ำตาลดูนะคะ คือ มันต้องเจออย่างนี้แหละค่ะ ถึงจะได้เยอะๆ เมื่อกี้ยังไปเก็บไอ้เห็ด กันเตเล่มาอยู่นะคะ แกมาเก็บอยู่ฝั่งนี้แกเจอแกก็เลยทำให้ดูค่ะ ได้แต่ดอกใหญ่นะคะ อยู่ด้วยกันเลยล่ะค่ะ ยังเก็บก่อนนะคะ มีความสุขแล้วค่ะตอนนี้นี่ได้เห็ดซุปปิโลไปแล้ว นี่ค่ะ เดินมาเดินมาแกก็มาเจอแกก็บอกว่าน่ารักค่ะ มันน่ารักจริงๆนะคะ แต่ขามัน โอ้ย สะอื้นสะออนอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าบ้านเขาจะกินหรือยังนะคะ สวยนะคะ แต่ไอ้ดอกเล็กๆนี่สิคะ น่ารัก <laughs> เออ เออ เดินมาตั้งนานนะคะ จนฝนหยุดตก เพิ่งได้มาเจออีก ฝนหยุดหยุดตกตกนี่แหละค่ะทำแบบ
Siinä kaksi hyvää.
มีสองดอกนะคะ อันนี้เอ็งก็คิดว่าใช่นะคะ แต่เอ็งไปดูที่แกบอกก่อนนะคะ ใช่ค่ะ ปุ๊ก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 ด้วยนะคะ แล้วเราจะดูขาน้องนะคะ ว่า น้องจะเป็นอย่างไรนะคะ เออ ขาน้องก็ขาวสวยอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ น้องก็ประมาณนี้นะคะ ส่งเข้าประกวดนะคะ แต่ว่าถ้าตัดแล้วจะเหลือเท่าไหร่นี่นะคะ อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ฝนก็เริ่มรินอีกแล้วนะคะ อ่ะก็มาเจอนี่แหละค่ะ เห็ดผึ้งหมวกส้มนะคะ โอ้ยแต่ว่าคงไม่ไหวแล้วค่ะดูนี่ค่ะเขามีเจ้าบ้านเกาะอยู่ด้วยไม่เอาไปแล้วค่ะ อันนี้ให้เจ้าบ้านให้กินเถอะ แล้วก็เจอแล้วนะคะ เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้ม มันก็ไม่ส้มนะคะมันกลายเป็นหมวกดำไปแล้วนะคะ <laughs> แต่ขาเขานี่ดีกว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ ตรงที่ว่า ยังไม่มีอะไรมาแทะเลยนะคะ เห็นเขาอย่างนี้ขี้เหร่ขี้เหร่อย่างนี้นะคะ แต่ขาเขาน่ะ อยากจะบอกเลยนะคะ น้อยมากแล้วที่จะมีอะไรมาแทะได้อ้าว เอ้าอุตส่าห์โฆษณา ก็มันมีนิดนึงหรอกค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหา เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ได้เริ่มได้เยอะแล้วค่ะ ค่ะ เดินมานะคะ มองไปนู่นนะคะ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่ๆนะคะ คือเขาบานแล้วค่ะ ดอกนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่เอี้ยงก็จะเอาไปค่ะ เอี้ยงไปดูดอกอื่นก่อนนะคะ ว่ามัน ขามันดีไหม แต่คือมันเจ็บใจนะคะ ขามันใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคน มีอยู่สี่ดอก จะได้สักดอกไหมนะคะคอยดู ยังคิดว่าแถวนี้ไม่มีแต่ก็ดันมีค่ะเห็นนะคะ น่ะมันก็ดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่นะคะ เออ เห็นไหมคะ น้องเห็ดย่างขาใหญ่ใหญ่โอ้ยเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวยังดูก่อนยังจะเอาทุกอย่าง โอเคค่ะ
Kun ei kävelty sitä sama.
อยู่นี่นะคะ มาเจออีกดอกหนึ่งค่ะกำลังละอ่อนอ้อๆนะคะ แกเดี๋ยวนะคะ ว่าจะเสียดายเป็นอันนี้หรือเปล่านะคะ ตัดขาดูก่อนนะคะ ขาเหมือนจะกวงๆแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ถ้าได้หมวกไปก็โอเคนะคะ โอ้ยเนาะค่ะ น่าเสียดายจะเกิดเมื่อไหร่คะนี่ <laughs> แล้วจะได้กินไหมคะวันนี้นี่เห็ดนี่ ไม่เป็นไรค่ะยังจะเก็บหมวกไปก่อนนะคะ หมวกเขาลักษณะยังดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ ก็เราจะมาใช้ตรงพื้นที่นี้แล้วเราก็จะเจอเห็ดหนังแกะเรานะคะ ซึ่งเกิดเยอะมากเลยนะคะ นู่นนะคะ มีแต่ดอกใหญ่ ๆ นะคะ จะบอกว่ายังไม่ได้ขึ้นมาเก็บ บางครั้งยังก็ลืมที่ที่เขาเกิดเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอ็งจะเก็บวันนี้แหละค่ะ <laughs> ค่ะแล้วเราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ หาเห็ดอยู่2 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ เหมือนทุกวันหาเดินไปฝนก็รินนะคะ แต่ว่านี่นะคะยังจะถ่ายความสวยงามอีกรอบนึงให้ดูนะคะกำลังจะเปลี่ยนสีจริง ๆนะคะ ระหว่างตอนที่ขับรถมาค่ะ คือสีสวยกว่านี้จริง ๆนะคะ อันนี้ฝั่งที่ยังเข้าไปในป่าก็สวยงามนิดหน่อยค่ะ แล้วเรากลับกันแล้วล่ะค่ะหิวเมื่อยแล้วล่ะค่ะ เมื่อยแล้วนะคะ